สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 23 นะครับ ยามดึกๆนะครับ ผมก็พามาชมนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ มารีวิวเป็นสินค้ามือหนึ่งตู้ PS นะครับ ตู้ PS ทรง PS นะครับ จะมีอยู่ 15 นิ้วกับ 12 นิ้วนะครับ ตัวใหญ่จะเป็น 15 ตัวเล็กจะเป็น 12 นิ้วนะครับ ตะแกรงก็ จะเป็นตะแกรงปั๊ม นะครับ จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์นะครับ หูยกนะครับ หู ก็จะเป็นหู จกนะครับ แล้วก็เบ้า มีนะครับ ทรงก็จะเป็นทรง PS นะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ หน้าตะแกรงนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ ฟิลเตอร์ครบนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ มารีวิวนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ลูกค้านะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับ สีระเบิดนะครับ ไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ อุปกรณ์นะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ไม้อัดนะครับ โป๊ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเบ้านะครับ ปากนะครับ มาดูปาก อันนี้จะเป็นของ 15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ ตรงปากนะครับ ตรงปากนะครับ ตรงนี้นะครับ จะสามารถใส่ 88 ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใส่ 88 ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ 10 คูณ 10 นะครับ คือยังไงนะครับ ถ้าเรามีปากแล้วนะครับ เราสามารถเคาะตัวนี้ออกได้นะครับ แล้วก็ใส่ปากได จะเป็นปาก 10 คูณ 10 ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปาก 10 คูณ 10 นะ แต่ใส่แหลม 88 ได้นะครับ มี 2 แบบนะครับ อันที่2นะครับ เป็นของ 12 นิ้วนะครับ ใส่ปาก8คูณ8นะครับ อันนี้ 10 คูณ 10 นะ 15 นิ้วนะครับ แต่ถ้า 15 นิ้วเราใส่ปาก8คูณ8นะครับ มันจะดูเล็ก มันจะดูเล็ก มันจะดูแบบว่า ดอกใหญ่นะครับ ปากนิดเดียวนะครับ ก็เลยต้องเป็นปาก 10 คูณ 10 นะครับ ตัวนี้นะครับจะใส่แหลม 88 ได้นะครับ แหลมจรวดบ้านเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้นะครับ สามารถเคาะออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 12 เหมือนกันนะครับ ก็จะใส่ 88 นะครับ ถ้าเราไม่ชอบนะครับ ถ้าเรามีปากแล้วนะครับ เคาะออกได้เลย ก็จะเป็นปาก8คูณ8นะครับ หูจกนะครับ หูจกนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ก็จะตีตา SC นะครับ แล้วก็ เพจนะครับ สเปคอนครบนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้านะครับจะเอาไปตั้งนะครับ ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไป เสียบจะมีลูกยางนะให้ หรือจะเอาไปตั้งตู้บนนะครับทำตู้ตั้ง ก็ได้นะครับ เสียบขานะครับ ที่2นะครับ เราสามารถทำตู้มอนิเตอร์ได้นะครับ ตู้มอนิเตอร์แบบไหนนะครับ นี่ครับมันจะเป็นทรงอย่างนี้นะครับ เราสามารถนอนได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนอนนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นตู้อย่างนี้ มันจะเป็นตู้หน้าเวทีนะครับทำได้หลายแบบนะครับนะครับ งานสวยมากนะครับ นอนมันก็จะได้ทรงอย่างนี้นะครับ ไม่มีเดื่องนะครับ ไม่มีกระดกไม่มีอะไรนะครับ แน่นนะครับ มันจะเป็นทรง PS นะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้ง2บานนะครับมันจะเป็น 15 หรือ 12 อันเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับ 12 นิ้วนะครับ แจ้งราคานะครับ 12 นิ้วนะครับ ตกใบละ 1,500 บาทนะครับ อุปกรณ์ครบอย่างนี้นะครับ ครบใส่เพจใส่ ตาใส่อะไรครบนะครับ ใบละ 1,500 นะครับ 15 นิ้วนะครับ ใบละ 1,750 นะครับ ต่างกัน 250 บาทนะครับ จะต่างกัน 250 บาทนะครับ ลูกค้านะครับ จะซื้อใบเดียว1ใบ2ใบ3ใบมีหมดนะครับ เพราะว่าผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ผมสั่งผลิตให้ได้นะครับ ลูกค้าจะสามารถสั่งใบเดียวผมก็ได้นะครับ วันนี้มีงบ1ใบนะครับ อยากได้1ใบหรือขาด1ใบนะครับ มาเอากับผมได้ นะครับ3ใบ5ใบ7ใบ9ใบเศษผมเอาได้นะครับ แต่ถ้าจะเป็น12มันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเศษนะครับ มันจะขายไม่ได้นะครับ อันนี้ผมเป็นมือหนึ่งนะครับ15 นิ้วนะครับใบละ 1,750 12 นิ้วใบละ 1,500 นะครับ มีของ พร้อมให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสินค้านะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ว่าจะอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมานะครับ ก็ส่งให้ได้นะครับ งานสวยนะครับ งานสวยนะครับ15 นิ้ว PS 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ ใบละ 1,500 บาท 12 นิ้ว ถ้าเป็น 15 ใบละ 1,700 นะครับส่ง PS นะครับส่ง PS จับตั้งจับนอนจับตะแคงจับอะไรได้หมดนะครับ จะตั้งตู้ขานะครับ หรือนะครับลูกค้าจะจัดพร้อมใช้งานนะครับ ผมก็มีให้นะครับ ท่านไหนที่อยากได้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ใส่หัวจรวด 88 ผมก็มีนะครับ หรือจะใส่ปากไดนะครับ ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็สั่งมานะครับ สั่งมาต้องการแบบไหนนะครับ หรือต้องการแบบไหนโทรเข้ามาคุยได้นะครับ12 ตู้เปล่าใบละ 1,500 อุปกรณ์ครบนะครับ ไม่ใช่ว่าเปล่าคือเปล่าหมดนะครับ พวกเพจพวกลูกยางผมมีให้หมดนะครับ เหมือนกันนะครับ15 นิ้วก็ 1,750 12 นิ้ว 12 นิ้ว 1,500 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ต้องกลัวโกงนะครับ เบอร์โทร 0837398945 นะครับ 0837398945 ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับอาจจะเป็นหน้าร้านทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ต่างๆนานานะครับ ทั่วสารทิศนะครับว่าจะเป็นกัมพูชาพม่านะครับ ประเทศลาวนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากใจนะครับ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยณที่นี้นะครับ15 นิ้ว 1,750 12 นิ้ว 1,500 นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ของมือหนึ่งงานสวยๆตะแกรงปั๊มนะครับ แล้วก็สีระเบิดนะครับ เนียนมากนะครับนี่ งานเข้าเนียนนะครับ งานเข้าเนียนนะครับ บอกเลยนะครับ งานเนียนมากนี่ นะครับ ลูกค้าก็ต้องดูนะครับ ดูงานนะครับ ทุกอย่างนะครับ ถูกงานเนียนนะครับ ก็ยากนะครับ แต่อาจราคามันก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ บางเจ้าก็1,300 1,400นะครับ ก็ต้องดูงานนะครับ ถูกจริงนะครับ ถูกจริงใบละ1,100นะครับ ก็ต้องดูงานนะครับ อันนี้งานเขาเนียนนะครับ สีระเบิดนะครับ สีระเบิดนะครับนี่ สีระเบิดไม่อาจแท้นะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อุปกรณ์ครบใบละ1,500แล้วก็1,750นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ